แต่วันนี้วันดีอะไรก็ไม่รู้ ร้านอาหารแจ้งมาว่าชาวนาเอางูเห่ามาส่งแล้ว ดีใจมากเลยครับ ก็เลยขับรถชิวๆเพลินๆ วิ่งมาที่เส้นอยุธยาบางปะหันบนถนนสาย สามสี่เจ็ด แลซ้ายแลขวา เห็นท้องไร่ท้องนา เห็นน้ำเจิ่งนองเต็มท้องทุ่ง นั่นไงเป้าหมายของเรา ร้านน้องแนนอาหารป่า อยู่ท่ามกลางบรรยากาศแบบบ้านๆ สายลมเย็นๆ นั่งเพลินๆ ถึงร้านแล้วน้องแนนอาหารป่าและแน่นอนครับมาที่นี่เมนูเด็ดๆ เผ็ดๆ ร้อนๆ จัดจ้าน ต้องอาหารป่าเท่านั้น งูเห่าผัดเผ็ดไงล่ะครับ น้องแนนบอกว่าฝึกวิทยายุทธมากับแม่มาตั้งแต่เด็กตอนเป็นนักเรียน จนบัดนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปี วิทยายุทธแข็งกล้าแล้ว เรื่องของงูที่นำมาเป็นเมนูเด็ดๆ ว่ากันว่ากว่าจะได้งูมาต้องรอชาวนาเสร็จหน้านา ถึงจะออกล่าตามท้องทุ่งและนาข้าวด้วยสารพัดวิธีของชาวนา งูเห่าที่ได้จึงเป็นงูเห่านาทั้งนั้นเลย มีขนาดพอเหมาะพอดี ขนาดก็แตกต่างกันไป ทางร้านจะให้ชาวนาที่นำงูมาขาย ตัดหัวงูออกไปก่อน ไม่เอาหัวงู เกรงเดี๋ยวจะมีพิษติดค้าง ต้องปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ส่วนน้ำหนักและความยาวของงูน่ะเหรอ พอดีพอดี อย่างที่เห็นนี่แหละ ทีมงานดูเป็นมืออาชีพมากๆ เริ่มด้วยความชำนาญ ไม่รีรอจับงูขึ้นลูบๆคลำๆ เหมือนจะหาอะไรสักอย่าง พอได้จังหวะจับจุดถูกแล้ว ก็ผ่าท้อง ควักของออกมาให้เราดู เขาบอกว่าอันเนี้ยสำคัญเสียด้วย มันเรียกกันว่าดีงู ชักอยากจะลองแล้ว เพราะมีเรื่องเล่าตามความเชื่อของชาวจีนนะ บอกว่าเหมาะมากสำหรับท่านสุภาพบุรุษ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญ อย่างสุขภาพกำลังวังชา ข้อแข้งข้อเข่าข้อขาเนี่ยหายปวดดีนักแล ทางร้านจะใช้วิธีเก็บรักษาด้วยการนำดีงูมาแช่กับวิสกี้แบบพื้นบ้านไทยๆ แช่เย็นไว้ในอุณหภูมิที่พอเหมาะพอดี มีให้เลือกหลายขนาด ดีเล็กดีใหญ่ดีกลาง กินเข้าไปกับวิสกี้เนี่ย เดี๋ยวเดียวรับรองวูบวูบวับวับร้อนร้อนหนาวหนาวได้อารมณ์คึกคักไปตามจินตนาการแน่นอนเลยเชียว เตรียมงูขึ้นมาเผาต่อเลย ใช้ฟางแห้งที่เตรียมไว้ ยัดใส่ลงเตาให้พอดี จัดวางงูเป็นวงๆ เอาฟางมาวางทับลงไปบนตัวงูอีกทีให้ทั่ว พอได้เวลาก็เริ่มประชุมเพลิง จะเรียกว่าเผาหรืออบก็ดูกันเอาเอง เห็นควันลอยพวยพุ่งออกไปแบบนี้เป็นที่รู้กันว่ามันคือรหัสลับของเมนูเด็ดๆ บ้านใกล้เรือนเคียง นั่งดมควันฟางแบบเพลินๆ เผาอบทิ้งไว้ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็พอนะครับ เปิดพระอบกลิ่นหอมๆกำลังดี แต่ยังกินไม่ได้นะ เดี๋ยวความพิถีพิถัน เราต้องนำงูเนี่ยมาขูดเกล็ดออกให้เกลี้ยงทั่วตัวเนี่ยนะขูดตั้งแต่ช่วงบนยันสุดหางเนี่ย เสร็จแล้วก็ล้างไส้ล้างพุงควักตับไตออกมาล้างให้หมด ล้างให้สะอาดท่วนทั่ว ส่วนของตับเก็บไว้ยังใช้ได้อยู่นะล้างจนสะอาดจริงๆแล้วเนี่ยจับงูขึ้นเขียงทุบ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 ดังเปรี้ยงทุบดังปั้งทุบจนกระดูกแตกแหลกให้หมดแล้วก็แยกเอากระดูกออกมากินไม่ได้นะเดี๋ยวจะก้างขวางคอแกะก้างแกะกระดูกออกจนหมดครับแล้วก็มาสับละทีนี้เรียกได้ว่าสับจนเนื้อและหนังของงูเนี่ยเข้ากันอย่างดีแล้ว ก็ได้เวลานำตับงูที่หั่นไว้เอามารวมกับเนื้อกับหนังไปเลยขั้นตอนการปรุงต้องเอาไปรวนในกระทะร้อนๆใส่น้ำมันไปนิดหน่อยก็พอไฟแรงๆพอประมาณนำเนื้องูลงไปผัดคลุกเคล้าให้ได้เข้าที่ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปตามด้วยเช่นเดิมขาดไม่ได้เลยวิสกี้พื้นบ้าน สี่สิบ ดีกรีกลิ่นสายแอลผสมกับความร้อนในกระทะเริ่มได้ที่หอมหวนอารมณ์ของแม่ครัวก็เริ่มเร่าร้อนร้อนแรงวาดลวดลายกับพริกแกงในกระทะโอ้โห งานนี้พริกแกงก็ตำเองกับมือไม่อยากจะคุยนะชุดสมุนไพรเตรียมไว้ใส่ลงไปยี่ราร้อนแรงกระแทกลงกระทะผัดคลุกจนเครื่องเทศเครื่องปรุงผสมกันเข้าที่แล้วกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งครัวเห็นสีสันบนจานแล้วมันแสบซวงรสชาติคงจัดจ้านเจ็บลิ้นเคี้ยวกรุบกรุบหนึบหนึบนี่แหละครับความเด็ดเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปเนื้อกับหนังงูต้องสับให้เข้ากันรสชาติได้ใจก็ต้องถึงด้วยบอกตรงๆเลยไม่ผิดหวังกับอาหารจานนี้ลิ้มรสอาหารป่าที่นี่ทีเด็ดมันอยู่ที่ของแปลกแบบนี้แหละบรรยากาศก็ดีดีอาหารก็อร่อยอร่อยมากันบ่อยๆนะร้านน้องแนนอาหารป่ากับงูผัดเผ็ดแห่งทุ่งบางปะหัน งูเห่าสัตว์มีพิษร้ายอันตรายถึงชีวิตนี่เป็นครั้งแรกครับที่ทีมงานได้พบเห็นงูเป็นๆก่อนจะเป็นเมนูอาหารและนี่เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่ห้ามลอกเลียนแบบที่เราได้เห็นในประเทศไทยอีกหนึ่งอย่างใครไม่เคยเห็นบ่องูเห่าก็วันนี้แหละครับที่เราจะได้เผชิญหน้ากับงูเห่าตัวเป็นๆใหญ่ๆที่ร้านอาหารซึ่งเขาจะนำงูมาโชว์และสุดท้ายงูที่เห็นอยู่นี้จะนำมาปรุงเป็นเมนูอาหารอะไรแต่ขอบอกว่าปรุงได้ทุกส่วนนะครับดีงูกระดูกงูและเนื้องูใช้ได้เป็นอาหารทุกส่วนเลยเรียกว่าวันนี้มาดูโชว์กันก่อนจะมาชิมก็แล้วกันนะครับทุกคนเราจะพามาทานอาหารป่าที่อร่อยอีกร้านหนึ่งแบบเผ็ดร้อนแต่แฝงด้วยความน่ากลัวอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับติดกับแถวชานเมืองหน่อยที่ร้านเจ๊สาแม่เบี้ยถนนหทัยราษฎร์ แปดทับหนึ่ง แขวงบางชันเขตคลองสามวาเราเดินเข้ามาในร้านเพราะวันนี้ได้นัดเจ๊สาเอาไว้ว่าจะมาหาของอร่อยแล้วก็หายากเพราะที่ร้านนี้มีคำว่าแม่เบี้ยอยู่ด้วยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่อย่างใดเจ๊สาพาเราเข้าไปในร้านและก็ไม่รอช้าบอกทีมงานเราออกมาดูงูโชว์กันก่อนซึ่งทางเราก็เตรียมใจไว้บ้างครับแต่จริงๆใจเต้นตุ้มๆต่อมๆอยู่บ้างนะครับไม่ได้เตรียมใจเอาไว้ว่ามันจะเจอกันแบบตัวเป็นๆขนาดนี้เจ๊สาก็เดินนำเข้าไปครับที่เก็บวัตถุดิบในวันนี้นั่นก็คือบ่อที่เก็บงูเห่าเอาไว้มีความหนาแน่นแข็งแรงดีนะครับเพราะเราก็รู้ว่างูเห่านั้นมีพิษแรงและก็ร้ายกาจมากเราก็เลยถามเจ๊สาเบาๆนะครับเหมือนกับทุกคนถามนั่นแหละว่าเจ๊สา งูเนี่ยเคยหลุดบ้างไหมเพราะมันน่ากลัวจริงๆครับแกก็หงุดหงิดกับคำถามเนี่ยครับแกบอกว่ามันจะหลุดได้ไงนี่มันเป็นบ่อเงินบ่อทองของแกนะดูบ่อเก็บซะก่อนมันจะออกมาได้ยังไงครับแข็งแรงขนาดนี้ไม่รอช้าแกจับงูมาโชว์ครับแล้วก็แตะหัวงูไปทีนึงเจ๊สาเล่นกับงูเหมือนกับเป็นสัตว์น่ารักน่ารักทั่วไปเลยครับแกก็แตะหัวงูตบหัวงูที่โชว์แม่เบี้ยนะครับเป็นการแตะเพื่อการแสดงโชว์แต่มันน่ากลัวมากครับระหว่างถ่ายก็ต้องดูหลังไว้ให้ดีครับจะได้มีที่ในการย่างก้าวถอยหลังกันบ้างนี่เป็นการโชว์ได้สักครู่หนึ่งเจสาก็ปลิดชีพงูครับด้วยวิธีการเฉพาะตัวก่อนจะเชือดงูเห่าวิธีการเชือดของเจสาก็เหมือนจะง่ายๆนะครับนี่เป็นการลดความทรมานได้มากที่สุดแต่ทันทีที่งูเห่าของแกดูเหมือนสลบไปเนี่ยแกก็เอาไปแขวนไว้กับเชือกนะเจสาบอกว่าวิธีหลังจากแขวนเอาไว้เนี่ยก็จะต้องกรีดเลือดงูจริงๆก็จะมีหลายวิธีแต่วันนี้เนี่ยใช้วิธีกรีดจากตรงหน้าท้องของงูเห่าเจสาเตรียมซูรา สี่สิบ ดีกรีเอาไว้ด้วยนะครับใส่หม้อสเตนเลสเอาไว้รองเลือดที่ไหลออกมาผสมสามอย่างครับใส่เลือดดีแล้วก็ซูราผสมกันใส่แก้วแช่เย็นสักพักแกบอกว่าดื่มได้ครับขั้นตอนต่อไปเจสาไม่รอช้าหลังจากรีดเลือดงูออกมาจนหมดแล้วแกก็ทำการถลอกหนังเลาะกระดูกแล่เนื้องูออกมาให้เป็นก้อนโตๆจากนั้นก็สับกระดูกงูพักเอาไว้ก่อนเป็นท่อนๆยาวประมาณสองนิ้วแล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟทิ้งไว้ครับเพื่อให้กระดูกเนี่ยแห้งลงมาหน่อยส่วนเนื้องูก็นำไปสับให้ละเอียดมีสีขาวใสๆครับถ้าไม่รู้ว่านี่คือเนื้องูนะครับอาจจะคิดว่าเป็นเนื้อปลาก็ได้นะ ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะให้ร้อนจากนั้นหันไปโขลกพริกกระเทียมให้พอหยาบๆนะครับนำเนื้องูที่สับให้ละเอียดเนี่ยใส่ลงไปในกระทะตามด้วยกะทิหนึ่งทัพพีที่เลือกใช้กะทิก็เพราะว่ากะทินั้นจะลดกลิ่นสาบและเพิ่มความหวานมันหลังจากคั่วเนื้องูจนสุกแล้วต้องแห้งให้พอดีนะครับตามด้วยพริกแกงครับพริกแกงที่นี่ก็เป็นสูตรของเจสาโขลกเองตำเองและก็เป็นสูตรลับเฉพาะของเจสาด้วยแล้วแกก็ผสมเครื่องเทศสูตรของแกลงไปครับแกก็ไม่ได้บอกนะว่ามันมีอะไรเป็นส่วนผสมลงไปบ้างครับให้เราได้ดูแกบอกว่าเป็นการเพิ่มความหอมและความร้อนส่วนการปรุงรสนั้นก็ตามชอบเลยเป็นรสมือของเจสาใส่พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมที่โขลกเอาไว้ลงไปพร้อมกับใบยี่หร่าผัดเล็กน้อยตักเสิร์ฟได้ทันทีครับกลิ่นจะหอมเตะจมูกหน่อยถ้าใครอยากไปร้านแต่ว่าไม่อยากดูโชว์หรือว่าไม่ได้อยากจะกินอะไรเยอะมากเนี่ยแค่ลองชิมก็ลองสั่งเจ๊สาได้นะครับเขามีขายเป็นจานด้วยไม่ต้องเหมาเป็นตัวขนาดนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อจานครับ กระดูกงูที่สับทิ้งไว้ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับนำมาทอดกระเทียมได้ตั้งน้ำมันให้ร้อนเอากระดูกงูไปเวฟเมื่อสักครู่เนี่ยมาคลุกเคล้ากับผงปรุงรสสักเล็กน้อยแล้วก็นำไปลงกับกระทะเพื่อทอดเลยเจ๊สาบอกว่าไม่เคยจับเวลานะครับแต่ให้สังเกตสีเอาถ้าเกิดทอดได้ที่สีจะออกสีเหลืองทองก็เป็นอันเสร็จสิ้นใช้ได้ครับได้ที่ก็ตักใส่จานแล้วก็ตกแต่งด้วยผักกาดหอมนิดหน่อยตบท้ายด้วยการโรยกระเทียมเจียวลงไป
อยู่เนี่ยกลางทุ่งกลางนาเนี่ยก็จะวิ่งจับงูตีหนู
ค่ะ
ตีนกอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ปกติผู้ผู้หญิงเขาจะกลัวงูแต่เราเริ่มแรกคือความไม่กลัวมาก่อนเหรอคะหรือว่าไง
<laughs> ใช่ใช่คือมันเป็นนิสัยของเด็กเด็กผู้หญิงบ้านนอกอะนะเขาจะไม่ค่อยกลัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้ววิธีการทำงูของของเจ๊สานี่เรียนรู้มาจากที่ไหนคะหรือ
ก็เรียนรู้มาจากอ่าพวกน้านาหรือว่า พี่ป้านาอาที่ทำอยู่เราก็เคยเห็นอยู่ว่าเขาทำยังไงนะ
อืม
แล้วพอพี่มาได้แฟนเป็นพ่อครัวร้านอาหารป่าก็เลย อ่ามีความจำหรือว่าเริ่มทำกับเขาด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปกับเขาด้วยว่าเขาทำกันยังไง วิธีที่มันถูกต้องในการจับงูหรือทำงูอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือประสบการณ์ใหม่เลยนะครับเป็นครั้งแรกก็ว่าได้ที่ทีมงานของเราอบอ้าวหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยได้มาร้านอาหารป่าแล้วยังเห็นตัวงูเป็นๆอยู่เพราะว่าร้านส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นงูที่ตายแล้วนะครับร้านอาหารป่าเนี่ยปกติก็มีอยู่เยอะแต่ว่าการจะมาดูวิธีทำแบบนี้มาดูโชว์อย่างนี้เนี่ยหาได้ยากจริงๆนะครับเพราะว่าเจ้าของร้านตัวเจ๊สาเขามั่นใจในวิธีการทำงูรู้วิธีการทำทุกขั้นตอนรวมถึงมีความคุ้นเคยกับงูเป็นอย่างดีรสชาติและการโชว์ก่อนจะชิมก็เลยออกมาดูเหมือนไม่ค่อยอันตรายส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านอาหารป่าก็คือวัตถุดิบที่เลือกใช้นี่แหละครับเครื่องแกงทำเองทั้งพริกแดงหอมแดงกระเทียมกระชายพริกไทยจะต้องถึงเครื่องครับถูกนำมาใช้ดับกลิ่นสาบของเนื้อสัตว์ส่วนข้อดีของการใช้เครื่องแกงทำเองนั้นจะทำให้ชูรสชาติอาหารออกมาได้ดีจะหอมมากกว่าเครื่องแกงที่เราไปซื้อสำเร็จรูปมาตามท้องตลาดและนี่ก็คงเป็นการการันตีได้ว่าเจ๊สาก็คือตัวจริงเรื่องงูเป็นๆโชว์ก่อนชิมจากประสบการณ์ที่แกเล่าให้ฟังเนี่ยทันทีที่ได้ชิมงูเห่าผัดเผ็ดและกระดูกงูทอดกระเทียมแล้วยังมีเลือดงูดีงูผสมกับสุราสี่สิบดีกรีเนี่ยก็บอกได้เลยครับว่ารสชาติที่เราไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนก็คงจะเป็นดีงูเลือดงูผสมสุรานี่แหละครับไม่มีกลิ่นคาวและความขมของดีงูเลยการรับประทานดีงูแบบนี้ตามตำราไทยสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อส่งต่อกันมานะครับว่า
ไม่มีกลิ่นเหล้าขาวอะ
จะช่วยแก้พิษ
ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลย
ขับเลือดลมพิษไข้แก้ไอขับเสมหะแก้เจ็บคอช่วยเรื่องอาการท้องร่วงได้เป็นอย่างดีเป็นตัวยาฝาดสมานส่วนกระดูกงูเห่าก็จะมีส่วนช่วยในการแก้จุกเสียดแก้อาการปวดเมื่อยตามความเชื่อโบราณของสายป่าสายเขาส่วนการทานเนื้องูก็จะมีโปรตีนเช่นเดียวกับอาหารประเภทอื่นๆอย่างเช่นเนื้อวัวเนื้อไก่เหล่านี้แหละครับนี่เป็นหนึ่งอาชีพนะครับที่หาดูยากในประเทศไทยแต่ตัวเจ๊สาเองเนี่ยบอกเราว่าตัวแกทำงูได้นะแต่ว่าแกไม่กินเนื้องูครับให้จับสัตว์อะไรก็จับได้หมดแหละครับไม่เคยกลัวแค่ไม่กินเฉยๆต้องบอกว่านี่เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะครับเพราะไปดูหลักฐานกันที่ข้อมือด้านขวาของเจ๊สาเนี่ย
อันนี้คือตอน
จะมีรอยแผลเป็นที่โดนงูเห่าฉกมาแล้วแกบอกกับเราว่าแกไม่ได้รู้สึกกลัวนะครับแล้วก็ไม่เคยโดนฉกมาก่อนแต่บาดแผลที่ได้ในครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเครื่องเตือนความทรงจำว่าต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นคนดูที่จะไปดูโชว์แบบนี้ให้ดูแต่ด้านหน้านะครับอย่าไปดูด้านข้างหรือวิ่งอ้อมหลังเพราะว่างูเขาจะจับความเคลื่อนไหวในระยะสายตาประมาณหนึ่งเมตรเดี๋ยวจะได้รับอันตรายได้ส่วนบรรยากาศที่ไปนั่งอารมณ์แบบประมาณว่า มาสังสรรค์กับเพื่อนได้ มีกับแกล้ม รสชาติเนี่ยถึงพริกถึงขิงครับ หากต้องการรสชาติดี และประสบการณ์การรับประทานอาหารที่แปลกใหม่ ถ้าจะไปที่ร้านเจสาแม่เบี้ย ตั้งอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์ แปดทับหนึ่ง แขวงบางชัน เขตคลองสามวา เราจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เช่นเคยนะครับ ใครอยากจะเจอประสบการณ์แบบใหม่ โชว์ก่อนชิมงูเห่า เรียนเชิญเลย ทานเมนูเด็ด โทรจองหรือสอบถามกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ร้านเจสาเข้ามาเปิดที่ใหม่แล้วนะครับ ย้ายมาเปิดกันได้ปีกว่าๆ บรรยากาศติดทุ่งนา ลมเย็นสบาย